หวัดดีครับทุกคนหม้อเข้มอยู่วัดโคกมะม่วงตำบลควนปริงอำเภอเมือง จังหวัดตรัง วัดนี้สร้างมาหลายร้อยปีแล้วนะครับนะในอดีตเคยมีต้นมะม่วงอยู่หนึ่งต้นนะครับนะแต่ว่าต้นมะม่วงนี้คนเฒ่าคนแก่ลาวา มีซ่องเสกอีกเสกหนึ่งนะพ่นเปลียวอีกเสกหนึ่งนะครับจาว่านต้นม่วงติแปลกหมากนะครับนะจึงเป็นที่มาว่าวัดโคกมะม่วง ในบริเวณวัดนะครับนะตอนนี้มีต้นมะม่วงอยู่สองสามต้นแต่ว่าเป็นรุ่นโลกรุ่นละเลวนะครับเป็นที่มาของวัดโคกมะม่วง
ต้นต้นต้นหมวงต้นเต้าอันแต่แต่เราไปโรงเรียนเจ้าเจ้าก็ไปเลยสีกนึงมันเป็นหลกว่านสีกเราเป็นหลกเปรี้ยวกินไม่ได้เออมันเปกอยู่ตรงนั้นเลย
ต้นม่วงต้นเดียวนะ
ต้นเดียวสีกเราออกในว่านปฏิกปตกในเปรี้ยวซึ่งเราไปก็ต้องไปห้าต้องไปห้ากินกันเลยเจ้าเจ้าเด็กก้องเด็กข่าวนุ่มใหญ่เคยใกล้นุ่มไรอันนี้จำจำได้พอย่อยแล้วก็เอ็นต้นหมวงนั้นแหละเขาเขาก็บอกว่ามันเดิมมาอารูตาด้วยปีมาแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็บอกคือตึงก็จำได้แล้ววันนั้น
ต้นม่วงใหญ่มากเลยก็ไล่กวนโอบเลยต้นตึงต้นม่วงมันข้างในมันกลวงเนาะที่มาก้องวัดโคกมะม่วง